สวัสดีครับผม รถมากับน้ำหวานน่ะ น้ำหวานน่ะ ตามน้ำหวาน อ๋อ นี่ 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 เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว
โอ้ย น้ำหวานเนี่ย มาเลย น้ำหวาน น้ำหวานจากนู้นเลย
พ่อเปียก สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้แล้ว เขาจะเลื่อน หนีรถ หนีรถ
พ่อใหญ่ พี่แห้ง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวถ่าย ถ่าย ถ่าย
พี่บ่มานี่
ฮะ
พี่บ่มานี่
ลูกพี่ใหญ่บ่มา <laughs> บ่เห็น
ไปมาเล่นน้ำโอ้ยตาขันไว้
แล้ว มันมองมัน เอา มึงดีขึ้นเลยนี่
แต่ไคแน่อยู่
เออ ดีแล้ว ดีแล้ว
แต่ก่อนนี่ ผอมแล้วอยู่ 40 กิโล
ไหนว่าจะเลี้ยงเบียร์ ไหนว่าจะเลี้ยงเบียร์
ไม่ไปเลี้ยงเบียร์เลยเหรอ
ไหน
ลงทานหมดเลยเหรอ
โอ้ย
ทั้งเหล้าขาวทั้ง
เฮ้ย นม ตกลงมันจะมาอยู่บ้านนี้เลย
เออ เดี๋ยวกูไปหา
เออ ไปหาน้ำสั่งขายก๋วยเตี๋ยวเลย
เนี่ย เออ ขายอยู่ไหน ตรงไหน บ้าน หน้าบ้านนี่
หน้าบ้านเลย หน้าบ้านเลย
เนี่ย
สวัสดีจ้า สวัสดี ยายสวัสดี ยายสวัสดี โอ้ ใครขับรถล่ะ น้าส่วนเนี่ย
ต้องรอ
ไป ไป เอากฐิน กฐินมาจากไหน กฐินอำเภอ อ๋อ อ๋อ นายอำเภอ น้าสมสวัสดีครับ น้ามีสวัสดี มาเมื่อวาน โอ้โห ก็ได้กอง กองพี่ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ คนรูปหล่อ คนหล่อเว้ย เอาพี่ สวัสดี โอ้ได้คนละกองเลยนะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ ถ่ายไปลง <laughs> เข้มนั้นได้เงินยัง
มันยังบ่พอครับ
ยังไม่พออ๋อสะสมไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวก็ได้
เรื่อยๆครับ
เออ
บ่ได้มีเวลาหลายปานนั้นก็เลยบ่ปานใดครับ
ตอนก็แม่นลงบรรยากาศพวกบ้านนอกนี่คนดูหลายเด้คนชอบ พี่อ้อยสวัสดีครับ
บ่ยอมเด็กเองบอกให้นั่งคอย
เนี่ย สวัสดีครับสวัสดี อามาลาสวัสดีครับสวัสดีครับ
เก็บงานระบบนี่แหละครับ ที่ได้มาแห่นะครับล่ะปวดมึนเลย
อะไร
มาเมื่อวานนี่ครับครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไลฟ์สดไลฟ์สด <laughs> ทำไมสวัสดีครับ แม่ก็เดินแล้วครับดิ <laughs> ไม่ยายสวัสดี
เจริญลูกเจริญ
ฮะ
ขอให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง
ครับ
มีแต่บุญกุศลอยู่กับหนูนะ
ครับครับ
ทำอะไรมีแต่บุญทั้งนั้น
ครับ
ตกอับลูก
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เย่ๆมาดี ครับ มาแล้วครับรถแห่เรา <laughs> ฮะ
อายอดงามๆเด้อพี่น้องเด้อ มันเจ็บประพุประทมไทยมันอ่อนระไปทั้งใจเมื่อผู้สาวหอสิเขาขึ้นหอเครื่องไฟในงานมันดังสถานสันหลังข้างเงินคนอายสักชมอกสักเถิดขึ้นดีสิเขาแท้ๆหลังนอก เขาสิขัดเขาคงสิยกจนกองยกแล้วแต่สิเห็นกันโลดเขาบ่อยากทำให้บาดใจ ให้จุดให้สันวันเอาบุญแอบเธอเด้อสามใบได้ขึ้นสวรรค์สั่นใดได้เด้อยำเธอมีแห่ง คนอายเนี่ยเด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นหอแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดเอง เอิ้นอายเนี่ยเด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นสิอายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแฮงเจ้าบังเอิญหน้าตาปันเราบ้านหลังเขาว่างใจน้องมันแค่บ้าบาดเงินเขาป่วยมันกะเลยบ่ ขึ้นอายบ่หน้าตาบ่ผ่านบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับเจ้าบ้านภูเขามาแต่ง มือแรกนี่หลักก็สิเปิดฉากกับการแสดงที่จับจับจนซ่อนใจแล้วแต่งมันแสลงใจ แต่งดีแต่งดีอย่าลืมไอ้ได้ขึ้นสวรรค์รำไรขึ้นอายได้เด้อยามเธอมีแฮง คนอายเด้อ ยามเธอกอดกับเขา ให้ขึ้นฮอดแฟนเขา ที่เคยกอดเรากอดเอง เอิ้นอายเนี่ยเด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นอายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแฮง
โอ้โห ใส่ ขาวครับ ใช่ ครับครับ อาจารย์สวัสดี
ให้ขึ้นฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดกอดเอง
แม่ลูก แม่ลูก
สวรรค์น้ำเขา เอิ้นชื่ออ้ายเบาๆ แน่เด้อยาม
ครับ
เจ้าบ่ขึ้นหน้าตากันลงบ้านหลัง
โอ้ ด้านไหน เด็กเองเอาเลย สวัสดี สวัสดี ครับ สวัสดีครับ แข็งแรงดิ ไปยูทูบ ไปในยูทูบ คนติดตามหลายตัว
เอาน้องพอ
เต้นเต้น ได้ได้
รอบนี้ขออนุญาตพิเศษตามคำขอพี่ชายฮะ
โอ้ร้อน
หนึ่งซิงเกิลใหม่ล่าสุดค่ะจากน้องปลายกนกพรนะคะ
เอาไม่ได้
ครับ
เมาแล้ว
เนาะ มันร้อน ร้อน
คันอายบ่สู้น้องบ่อนุญาตให้ขี่ ก็แบบว่ายังบ่มีผัวปานใดดอกเด้อ หากลอยเมีย ท้องเป็นข้อเสนอ บอกมาเถิดเราเจอผู้บ่าวเมียเผลอคือจัง ผัวเพิ่นแล้ว อยากมา เอา คันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้ขี่ แบบงานจนต้องเถียงผัวผู้ใด หากบ่ขอ ขนาดบ่คอยต้องเสียใจ บทเรียนจากผู้ชายเพียงอายมาแล้ว เอาขอเสียงส่งร้อยกันดังๆ เลย รอบนี้คนโสดโยกไหวโยกไหวนะคะ
17 นาที 17 ไป